อันนี้เส้นจันทร์ ต้องลองชิมสักเส้นชิมบอลองสิให้ชิมซื่อๆดอก แต่หากว่าวันเสาร์นี่แห้งกว่านี้เลย แป๊บนึง เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่ ไม่ใส่พริกห่อหนึ่งเนาะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ แต่หากว่าวันเสาร์นี่แห้งกว่านี้ ต้องลองชิมสักเส้นชิมบอลองสิให้ชิม ให้ตามความคิด จ้า จ้า ใส่พริกไหมคะค่ะ ขอบคุณนะคะจะเก็บพริกได้เลย โอ้ค่ะ จนชินกับแบบว่าอากาศร้อนๆนะคะ ค้าหายหมด ค่ะ
อันนี้เส้นอะไรเนี่ย
อันนี้เส้นจานเคยทำงานบริษัทมาก่อนค่ะ ลาออกจากบริษัทเพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรงเข้ากะไม่ได้ค่ะ ก็เลยหันมาขายของซึ่งเคยขายมาก่อนแล้วค่ะ ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ขายกับแม่ ก็หันมาขายผัดไทย ก็รายได้ก็ดีกว่าแต่ก่อนนะคะ ส่งลูกเรียนได้
ไปได้สูตรมาจากไหนครับ
มหาลัย สูตรมาจากแม่พาทำ
โอ้โหคือ
คือหนูขายของมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมโดยการที่ว่าเราเพิ่มสูตรเองด้วยนิดหน่อยค่ะ เอามาปรับเปลี่ยนเอง
แล้วไปขายที่ไหนมั่งครับ
แต่ก่อนนี่ขายตามตลาดนัดในจังหวัดปราจีนเนี่ยแทบทุกนัดเลยค่ะ คราวนี้แฟนล้มร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็เลยอยู่ที่นี่ตลาดไทยประคองหรือตลาดขุนวิชัยอะค่ะ
อืม
เป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็อาทิตย์ยกเว้นวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์จะขายอยู่ที่ตลาดกอกสมบูรณ์ค่ะ จะเป็นวันเสาร์วันประจำ ส่วนมากแม่ค้าจะไม่ได้หยุดขาย นอกจากวันไหนป่วยหรือว่าเหนื่อยจริงๆเนี้ยค่ะ รับงานนอกก็คือราคาคุยกันได้ค่ะ มีหลากหลายราคาจะให้เราไปผัดอยู่กับที่เลยถึงที่เลยหรือว่าจะให้เราผัดไปส่งอะไรอย่างนี้ รับทุกอย่างค่ะ
ติดต่อเบอร์โทรได้ที่ไหนครับ
083-986-2438 ค่ะ
มีอีกเบอร์ไหม
มีอีกเบอร์ 095 เอ้ย 095-148-1869
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
25 บาทค่ะ แล้วก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
ร้านเปิดตั้งแต่3 โมงค่ะ บ่าย 3 โมง
จนถึง
จนถึงทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่คนหมดเราก็หยุดผัดอย่างเงี้ยค่ะ
วันหนึ่งได้ประมาณกี่กล่องครับ
ได้ประมาณ200 ห่อค่ะ
อ๋อ